จุงกะไม่เอาบอปวนกรุบกรุบคะเนียสรุนบุญเรื่องคะเนียให้นอสวัสดีจากออสซี่ค่ะ แล้วก็ฝากสวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมกันอยู่ทั่วโลกเลยนะคะ หวังว่าทุกท่านคงจะสบายดี คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ เกี่ยว บุหงาจะนำลูกสาวมาแนะนำกับท่านผู้ชมเป็นคร่าวๆ เพราะว่านางขี้อายกว่าจะพาเข้ากล้องมาได้เนี่ยก็ทุลักทุเลเช่นเดียวกันนะคะทำความรู้จักกันนิดๆหน่อยๆคลิปวิดีโอนี้เนี่ยงานนำบองปโอนหมดสกันโกนใครตะมวยเหาะเนี่ยงาสำนักนำโมบานโอ้ชนกคะแนนลังแต่ก็อาเดกีมาให้ความร่วมมือพอง เกียโยปลาจะชอบอาหารสเดยสเดยกีกันนังแย่อธิบายอสดับนะบองปโอน มันใหญ่เวงแต่เด้อเพราะว่าใหญ่แต่เต้ย ไม่ได้ใช้คลิปวิดีโอยาวนะคะท่านผู้ชมเป็นแบบเบาๆ มารับชมรับฟังกันได้เลยจ้า
จุงก็แม่เอาបងប្អូនគ្រប់គ្រប់គ្នានាងជួใจเด้อจ้า
หนูมีชื่อไทยไหมคะ
มีค่ะ
หนูชื่อไทยว่าอะไรคะ
ชูใจค่ะ
หนูอายุเท่าไหร่คะ
11 ขวบค่ะ
หนูเรียนอยู่ม.อะไรคะ
ป.1 ค่ะ
หนูว่าวันนี้ร้อนไหมคะ
ร้อนมากค่ะ
หนูชอบอาหารไทยไหมจ๊ะ
ชอบค่ะ
อาหารไทยชอบอะไรจ๊ะ
ข้าวผัดค่ะ
ข้าวผัดใส่อะไรจ๊ะ
ข้าวผัดใส่หมูกับไข่
ชอบเมืองไทยไหม
ชอบค่ะ
ชอบที่ไหนที่สุด
บุรีรัมย์ค่ะ
อุ้ยแล้วพูดภาษาเขมรได้ไหม
พูด
ชมได้เห็นหน้าค่าตาลูกสาวของบุหงาไปแล้ว หน้าตาลักษณะท่าทางของนางก็จะเป็นอย่างนั้นแหละค่ะ วันนี้อากาศร้อนมากเลย 40 องศา เมื่อวานก็ร้อนเหมือนกัน ร้อนแดดแผดเผา ร้อนไม่เหมือนบ้านเรา บ้านเราร้อนยังไงก็ยังได้ออกไปทำไร่ไถนาได้ ทำงานข้างนอกได้ขับรถ เวลาแดดร่มลมตกก็จะเย็นๆพอดีพอดี แต่ที่นี่มันเผา มันแผด มันไม่สดชื่นทั้งต้นไม้แล้วก็คนเลยนะคะ คนส่วนมากก็จะอยู่ใน บ้านกันแถวที่หมู่บ้านที่บุหงาอยู่เนี่ยแหละค่ะ เมื่อวานพาลูกไปมอบตัวที่โรงเรียน แล้วก็พานางไปหาครูประจำชั้น ไปประชุมผู้ปกครอง โรงเรียนก็จะห่างจากหมู่บ้านที่หงาพักอยู่ประมาณ 17 นาที ถ้ารถไม่ติด แต่ถ้ารถติดเนี่ยก็ประมาณ 20 นาทีค่ะ ตอนนี้กำลังหาบ้านที่ใกล้ๆโรงเรียน มันจะสะดวกดีเวลาสามีหงาไม่อยู่ เขาก็จะไปทำงานเดือนหน้านี้แหละค่ะ ภาระหน้าที่ทุกอย่างเป็นทั้งพ่อเป็นทั้งแม่ก็อยู่ที่หงาคนเดียวนี่แหละจ้า ไม่เป็นไรค่ะ สู้ได้สบายมากเลย แล้วอากาศที่เมืองไทยล่ะคะท่านผู้ชมร้อนหรือหนาวคะ บอกกล่าวกันหน่อยเด้ออีประเทศไทยก็เดาเฮเรีย แม่เอาบางประโอนก็ ทักทายบุงาบ้านเด้อจ้า พอไปส่งลูกสาวเสร็จนะเปิดประตูออกจากรถ แล้วเดินไปที่อาคารไปดูว่าโรงเรียน ห้องครูประจำชั้นอยู่ตรงไหนผ่านฟุตบาทไปมองดูต้นไม้ใบหญ้าข้างๆฟุตบาทต้นไม้ที่สูงใหญ่ประเภทที่ทนน้ำแห้งแล้งได้ก็จะเป็นต้นคยูเลตัสเนี่ยแหละค่ะคยูเลตัสเป็น Australian native ทนแดดทนความร้อนได้นานแล้วก็จะปลูกทั่วเป็นไม้ประดับของเขาค่ะ เหมือนแคนการูเหมือนเจงโจ้นั่นแหละค่ะท่านผู้ชมค่ะ อยู่ในแจกันเนี่ยได้ประมาณ3อาทิตย์ในน้ำพอไปซื้อมาจากร้านดอกไม้ก็ต้องตัด stem ก้านทันทีแล้วตัดแบบเฉียงๆนะคะแล้วก็ใส่ลงไปในก้านก็จะอยู่ได้ประมาณ3อาทิตย์เปลี่ยนน้ำทุกๆ3วัน อันนี้ก็จะเป็น ที่มี เป็นต้นตระกูลเดียวกันกับ ดอกบานชื่นแถวบ้านเรานะคะแต่ว่ามีหลายสีแต่ที่ขึ้นชื่อก็จะเป็นสีแดงสีขาวและก็สีชมพู อยู่ในแจกันได้ประมาณ10วัน แล้วก็ ชอบอากาศ อบอ้าวไม่ชอบอากาศอบอุ่นไม่ร้อนมากไม่เย็นมากจะเกิดขึ้นได้ในเดือนสปริง เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิเดือน กันยาตุลาค่ะพฤศจิกาเนี่ยนางจะอยู่อย่างเงี้ย อันนี้จะเป็นคยูเลตัสประเภทใบกลางไม่ยาวไม่สั้นเป็นต้นไม้ native อนุรักษ์ห้ามตัดนะไม่ว่าจะขึ้นในพื้นที่ของบ้านใดถ้าจะตัดไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้านหรือหลังบ้านก็อนุรักษ์ไว้ถ้าจะตัดทั้งทีก็ต้องขออนุญาตของ รัฐบาลก่อน จะไปออกจากบ้านไปส่งเมื่อวานไปตื่นขึ้นมา ก่อนที่จะไปส่งลูกมาเปิดทีวีฟังข่าวดูไม่สู้ดีเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ฟังข่าวจาก ซิดนีย์ข่าวร้ายสำหรับเด็กน้อยหญิงสาววัย9ขวบสิ้นชีวิตไปด้วยน้ำมือของมัจจุราชผู้ชายคนนั้นอายุ30กว่าปี ลักพาตัวนางไปออกจากบ้านพักตากอากาศเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง ปิดภาคเรียนภาคฤดูร้อนปิดเทอมภาคเรียนฤดูร้อน พ่อแม่ก็พาลูกไปเที่ยวที่บ้านของตัวเองขนาดอยู่ในบ้านนะขยันอยู่บริเวณพื้นบ้านของตัวเองพ่อแม่ก็มัวแต่ยุ่งทำกิจกรรมของตัวเองแล้วก็คิดว่าลูกออกไปข้างนอกไปเดินดูชมนกชมไม้ไปตามประสาเด็กเนาะ แล้วก็มี คนใจร้ายอำมหิต ปีศาจในคราบมนุษย์ลักพาตัวนางไปคืนวันศุกร์อาทิตย์ที่แล้ว นางพอมาพบเมื่อวานก่อน หงาดู3รอบร้องไห้ไป3รอบเข้าใจหัวอกความเป็นแม่แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นลูกผู้หญิงผู้ชายเราก็รักกันทั้งนั้นแหละเนาะขนาดเขาดูแลดีนั้นเนี่ยแล้วก็ไม่ได้ไปป่า ไม่ได้ไปหลงป่าไปผู้ชายคนนั้นพานางไปแล้วก็ฆ่านางใส่ถุง ใส่ถังบรรจุสารเคมีสีน้ำเงิน ไปซื้อที่ร้านอุปกรณ์ก่อสร้างแล้วก็ทรายด้วย ถ้าเสร็จเอาตัวร่างนางใส่ถังแล้วก็ เททรายกลบเกลื่อนความผิดใส่รถแล้วก็ไปทิ้งลงทะเลทิ้งไม่ได้มันหนักเกินไปก็โยนไว้ข้างครูตำรวจทั้งซิดนีย์พากันค้นหาจนแล้วก็พบนางอยู่ในศพ ทุกคนทั้งประเทศ แสดงความเสียใจ ทั้งครอบครัวทั้งญาติทั้งเพื่อนในโรงเรียนเอาดอกไม้เอาเทียนเอาตุ๊กตาไปทั้งนายก แสดงความเสียใจก็เสียใจด้วยล่ะค่ะ ที่สองก็มีเรื่องเสียใจอีกนายก บอก ในรัฐนี้เพิร์ธบอกว่าจะเปิดประเทศ เราก็ดีใจปีที่แล้วบอกว่าเดือนกุมภาพันธ์วันที่5เนี่ยจะเปิดประเทศให้ใครก็มาเราก็เฝ้าดีใจว่าจะได้ไปหาแม่สามีที่เมลเบิร์นแล้วก็ plan วางแผนว่าจะไปเยี่ยมแม่ที่ไทยแลนด์ก็คงไม่ได้ไป แต่จะยังไงอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วงานจะมาอัปเดตกันด้วยนะคะ ให้ฟังใหม่ที แต่ดีใจอีกครั้งมีเรื่องเศร้าใจเราก็ต้องมีเรื่องที่ดีใจยาต้านโควิดแบบเม็ดกำลังจะจัดจำหน่ายแล้วจ้า ดีใจไหมคะท่านผู้ชมหงาดีใจมากเลย ก่อนจะจากกันในคลิปนี้งากระสมออยแม่เอาบอมประโอนเมียนประเมียนเมียเด็กน้องปรักจากน้องเมียเธอเสดยออยเจริญรุ่งเรืองขอให้พี่น้องท่านทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยกันทั่วหน้านะคะพบกันจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเป็นกำลังใจให้บุหงา ป้ายแดงทำ YouTube เมียใหม่ไม่เมียฝรั่งไม่ให้เมียใหม่นะท่านผู้ชมใหญ่คอเมนเปิ้นทำไมแต่เด้อเปิ้นปรัง หัดเธอชงทำไมก็ ฝากกำลังใจส่งกำลังใจ อ้อยเนียงพองเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Follow ด้วยนะจ๊ะ จุงกะและสวัสดีค่ะ